เดี๋ยวเรามาต่อข้อ 6 กับข้อ 7 เนาะเมื่อเช้าที่ครูติดไว้นะคะ มาดู ข้อ 6 ค่ะ ร้านหนังสือติดราคาหนังสือตำรากับข้าวไว้สูงกว่าต้นทุน 20% ก็คือทุน 100 ติดไป 120 นะคะ ถ้าต้องการลดราคาลง 35 บาท ร้านค้าจะได้กำไรเพียง 10% จงหาว่าทุนของหนังสือ นี้เท่ากับกี่บาทนะคะ ต้นทุนของหนังสือเท่ากับกี่บาท ขั้นแรกเราจะถามว่าติดราคาไว้เท่าไหร่เนาะเมื่อเช้านะคะ ติดราคานะคะ ดังนั้น ตอนนี้เราไม่รู้ว่า ทุนเท่าไหร่ ดังนั้นครูจะให้ทุนเป็น b นะคะครูให้ติดราคาเป็น x ให้ทุนเป็น y นะ ดังนั้นครูจะได้ x ส่วน y เท่ากับติดราคาก็คือตรงนี้นะคะ 120 จากทุนเท่าไหร่คะ 100 ดังนั้นครูก็จะได้เป็น 120 ส่วน 100 ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้ x เท่ากับ 120 ส่วน 100 คูณด้วย y นะคะ ดังนั้นตรงนี้ครูขออนุญาตตัดศูนย์ก็พอนะคะ ตัดศูนย์ปึ๊บปึ๊บ เพราะว่ามันหารด้วย 10 มันไม่ยากนะคะ ก็จะได้เป็น 12y ส่วน 10 ดังนั้นตอนนี้ทุนของเราจะติดค่า y อยู่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหารต่อนะ จากนั้นเขาบอกว่า ถ้าลดราคาลง 35 บาท ดังนั้น นอกจาก ตอนนี้เราติดราคาอยู่ที่ 12y ลบ 10 นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าลดราคาลง 35 บาท ดังนั้นนอกจาก ราคาติดที่ติดไว้แล้วอย่างเช่น สมมติว่าเราติดไว้ 120 เนี้ย ก็ลดลงอีก 35 บาท แต่ตอนนี้เราติดราคาอยู่ที่ 12y ส่วน 10 ดังนั้นแสดงว่าเรา ขายไปจริงๆที่ 12y ส่วน 10 ลบอีก 35 นะคะ อันนี้คือราคาขาย ทันไหมนาเดีย เอาใหม่นะ จากเมื่อเช้านะคะ เราได้ว่า ร้านหนังสือติดราคาหนังสือไว้สูงกว่าทุน 10 บาท100สูงกว่าทุน 20% หมายความว่าทุน100ติดที่ 120 นะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็นครูให้ ทุนคือ x นะคะ เดี๋ยวนะ ให้ติดราคาคือ x นะคะ แล้วก็ต้นทุนเป็น y เนาะ ดังนั้นครูก็จะได้ x ส่วน y เท่ากับติดราคาเท่ากับ 120 ส่วน 100 จากนั้นแก้สมการครูจะได้ x เท่ากับ 12y ส่วน 10 นะคะ จากนั้นเขาบอกว่าลดราคาลงอีก 35 บาท ก็เอาราคาที่ติดราคาลดอีก 35 นี่คือราคาขายจริงนะคะ แล้วเขาบอกว่าได้กำไรอยู่ 10% ก็คือเราจะกลับมาหาทุนนะคะ ดังนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้เป็นขาย หาทุนใช่ไหมลูก ดังนั้นหาทุนส่วนขาย ดังนั้นทุนคือ y ค่ะ ขายคือ 12y ส่วน 10 ลบ 35 ก็จะเท่ากับทุนคือ 100 ส่วนด้วยขายจริงคือ 110 จากตรงนี้ครูก็จะได้ y เท่ากับ 100 คูณกับ 12y ส่วน 10 ลบ 35 ทั้งหมดหารด้วย 110 แก้สมการนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น จากนั้นครูคูณเข้าแบบนี้นะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ 100 คูณ 12 ส่วน 10 ก็คือได้เป็น ครูเขียนกระจายให้ก่อนละกัน 12y ส่วน 10 ลบกับ 3,035 คูณ 100 ส่วนด้วย 110 นะคะ ดังนั้นครูเอา 110 คูณกลับมาฝั่งนี้นะ ก็จะได้เป็น 110y เท่ากับ ตรงนี้เอา 100 คูณเข้านะคะ 10 คูณ 10 10 ตัด 10 เหลือ 120y ลบ 3500 ดังนั้นตรงนี้ย้ายมาได้ 10y งงไหม ย้าย 3,500 มาก็คือ 3,500 จากนั้น y เฉยๆ ก็ย้าย 10 ไปหารนะคะ 3500 หาร 10 ดังนั้น y เดียวเท่ากับ 350 ออกแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า ราคาต้นทุนของ หนังสือ ตำราคือ เท่าไหร่คะ ณปภา
350ค่ะ
350นะคะ ทันไหมเด็กๆ ไปต่อข้อ7ได้ยัง ครูไปต่อข้อ7แล้วนะ ข้อ7จะทำคล้ายๆข้อ6นะคะ มาดู ข้อ7ค่ะ แม่ค้าติดราคาทุเรียนไว้สูงกว่าทุน 25% หมายความว่าทุน100ติดราคาเท่าไหร่คะ นาเดีย นาเดียได้ยินครูไหม มีณปภาโชว์อยู่ณปภาเท่าไหร่ทุน
ทุน
ทุน100ติดราคา
125ค่ะ
125นะคะ ต่อมาลดให้ผู้ค้าอีก120บาทก็คือ ได้ ติดราคาเท่าไหร่ ลบด้วย120นะคะ จะทำให้ขาดทุน 5% หมายความว่า ทุน100ขายแค่95ต่อไป ถ้าแม่ค้าต้องการกำไร 100% 10% จะต้องขายกี่บาทเนาะดังนั้นเราจะต้องมาดูก่อนว่า 1 ต้นทุนเท่าไหร่นะคะต้นทุนเท่าไหร่เราจะหาจากตรงนี้ค่ะ จากเมื่อกี้ เราหาทุนนะคะดังนั้นครูจะให้ ติดราคา เป็น x นะ แล้วก็ ครูจะหาตรงนี้ ทุนเป็น y นะคะมาดูนะ จากตรงนี้นะคะเขาบอกว่า ติดราคา ขั้นแรกเราจะหาว่า ติดราคาเท่าไหร่ จะให้ติดราคา อยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ให้ทุนอยู่ข้างล่าง จากเดิมเราติดราคา x นะคะจากทุน y ซึ่ง ติดราคา 25 ส่วน 100 ดังนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับ 125 ส่วน 100 y อันนี้คือติดราคานะคะ พอจากนั้นลดราคาให้ 120 บาท แสดงว่าขาย ก็คือขายลดลงถูกไหม แสดงว่าเราขายอยู่ที่ 125 ส่วน 100 ครูไม่ตัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดกันได้นะคะ ลบด้วย 120จากตรงนี้บอกอะไรคะ บอกว่าซึ่งขาดทุนไป 5% แสดงว่า ตรงนี้จะพูดถึง ทุนนะคะตรงนี้ 2 ค่ะ หาทุน ดังนั้นทุนต่อขายนะคะ ดังนั้นทุนของเราตอนนี้ไม่รู้นะคะ แต่เรารู้ว่าเราขายไป 125y ส่วนด้วย 100 ลบด้วย 120 จะขาดทุนเท่าไหร่คะ 95 ก็คือขาดทุน 5% นะคะ ดังนั้นทุน 100 เราจะขายที่ 95 y เท่ากับ 100 คูณด้วยตรงนี้นะคะ 125 125 ส่วนด้วย 100y ลบด้วย 120 ส่วนด้วย 95 ดังนั้นครูก็เอา 95 คูณขึ้นมาทางนี้เลยนะคะ ได้เป็น 95y เท่ากับ อันนี้ครู100คูณเข้านะ จะได้เป็น 100 คูณกับ 125 ส่วน 100y ลบกับ 120 คูณด้วย 100 จากนั้นนะคะ ตรงนี้ต่อสูงหน่อยแล้วกันนะ ดังนั้น y ของเราจะเท่ากับ ได้ไหมอะยังหา y ไม่ได้นะคะ ได้ 95 เท่ากับ ตรงนี้คูณกันได้ 100 ตัด 100 ได้เป็น 125y ลบกับ 120 เติม0ไป2ตัวได้เป็น 12,000 บาทนะคะ จากนั้นครูย้าย 12,000 เป็นลบใช่ไหมย้ายข้ามมาเป็นบวกนะคะ ได้เป็น 125y ลบกับ 95y 12,000 125ลบ95 0 9 5ลบ5เหลือ0 12ลบ9เหลือ3นะคะ ดังนั้น y เฉยๆย้าย30ไปลบค่ะ 12,000 หารด้วย30 0ตัด0 3 1 3 3 4 12ดังนั้นได้ y เท่ากับ400ดังนั้นทุน คือเท่าไหร่คะ400ต่อไปเขาบอกว่า ต้องการกำไรอีกเท่าไหร่คะ 10% ทุน400ดังนั้น ทุน100ต้องขายเท่าไหร่ลูก ถึงจะได้กำไร 10% ขายเท่าไหร่นะประภา
อะไรนะคะ
ทุน 100ขายเท่าไหร่ถึงจะได้กำไร
ขออีกรอบ
10%
400ค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่นะตอนนี้ทุนของเราคือ400ถูกต้องนะคะแต่ว่าโจทย์ถามต่อว่าเราต้องการกำไร 10% ดังนั้นทุน100ต้องขายเท่าไหร่
110
110ใช่ไหมบาท
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ทุนของเราเท่าไหร่
ตอนนี้ทุนของคือ400ค่ะ
ดังนั้นเราจะขายเท่าไหร่ลูก
410
ใช่เหรอ ก็เอาเห็นไหมคะจาก100ขึ้นเป็น400คูณอะไรลูก
คูณ4
คูณ4ดังนั้นฝั่งนี้ก็ต้องคูณอะไรเหมือนกันคะ
คูณ4
คูณ4เหมือนกันก็ได้เป็น110คูณ4เท่ากับ440บาท
ค่ะ
จบแล้วนะคะดังนั้น จากตรงนี้เราก็เขียนว่า แม่ค้า จะต้องขายทุเรียน กี่บาทลูก กี่บาทคะ นะครูขยายตรงนี้ให้
440 บาทค่ะ
440 บาท โอเค ก็ข้อ8กับข้อ9เมื่อเช้าเฉลยไปแล้วเนาะข้อ8ตรงนี้ซ้ำนะคะ ซ้ำไหม ซ้ำเนาะดังนั้นข้อ8ไม่ต้องไปที่ข้อ9เลยทำเองนะคะดังนั้น เทอมนี้ก็จะจบที่ใบงานที่15นะคะดังนั้นครูให้นักเรียนทำได้ถึงวันศุกร์เนาะส่วนใครที่ accident บอกครูขาพอดีว่าหนูติดนั่นติดนี่ให้ไลน์มาคุยกับครูส่วนตัวนะคะอาจจะขยายเวลาให้สำหรับคนที่มีเหตุผลเพียงพอเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีอะไรนะคะเคลียร์ให้จบเนาะครูจะได้เคลียร์คะแนนได้นะคะทีนี้เราจะสอบปลายภาควันไหนเอ่ย เด็ก
วันที่8ค่ะ
ๆวันที่8คือวัน อังคารหน้าใช่ไม่ใช่ อังคารหรือพุธ
ใช่ค่ะ
อังคารนะคะอังคารทีนี้ครูจะถามพวกเราว่าเราอยากสอบรอบเดียวหรือสอบสองรอบ อาถามณประภาณประภาอยากสอบรอบเดียวหรือสองรอบ
หนูได้หมดนะคะแต่ว่าถ้าสองรอบมัน
อยู่ได้หมด ก็คือถ้าสอบสองรอบนะคะถ้าสอบสองรอบนะก็คือจะเอาคะแนนที่ดีที่สุดของแต่ละครั้งให้ โอเคไหมก็คือถ้าสมมติว่านักเรียนทำสองรอบก็คือนักเรียนก็จะได้เหมือนกับได้ลองสอบหนึ่งครั้งแล้วก็ได้สอบจริงหนึ่งครั้งแต่ถ้าสอบรอบเดียวคือสอบจริงไปเลยแต่ข้อเสียของการสอบสองรอบก็คือจะเสียเวลา มากขึ้น นิดนึงอย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่ครูใช่ไหม แล้วบอกแล้วแต่ครูใช่ไหมอ่ะขอความเห็นอื่นมีความเห็นอย่างอื่นไหม ขอดูรายชื่อวันนี้หน่อยสิ ยพัฒน์ อยากสอบกี่รอบ
แล้วแต่ครูเลยค่ะ
แล้วแต่ครูเลย นัตตา อยากสอบกี่รอบ
อยากสอบกี่รอบ
จริงก็อยากสอบรอบเดียวค่ะ แต่กลัวไม่ผ่านสองรอบก็ได้ค่ะ
สองรอบก็ได้
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยนะคะงั้นครูขออนุญาตนัดสอบเป็นสองรอบเนาะดังนั้นครูจะสอบวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ของเรามีคาบแรกเลยใช่ไหม วันจันทร์จะตื่นสอบกันไหม อยากได้แบบเป็นกลางคืนแบบทุกทีหรืออยากได้เป็นตอนกลางวันมากกว่า
อยากได้เป็นตอนกลางวันมากกว่า
งั้นครูก็ขอเป็น
ตอนกลางคืนชอบลืมค่ะ
กลางคืนชอบลืมเนาะดังนั้นเอางี้ละกันครูขอสอบวันจันทร์นะคะแต่ว่าวันจันทร์จริงๆแล้วเรามีตอน 8:30 น.ดังนั้นครูจะขอให้สายหน่อยละกันเป็น 9 โมงถึง 10 โมง นะคะ ของวันจันทร์นะนัดสอบ เรียกว่า pre-test ก่อนสอบละกันนะ แล้วก็สอบจริงมันจะสอบตามตารางของเรามันจะสอบครูไม่แน่ใจว่า 9 โมงถึง 10 โมงใช่ไหม มีตารางอยู่ในมือปะ มีไหมใครมีตารางอยู่ในมือ เพราะปกติคณิตจะสอบก่อน แต่ครูไม่แน่ใจว่าสอบ8:30ถึง 9:30หรือว่า9:00ถึง 10:00นะคะ เดี๋ยวยังไงครูแจ้งเวลาอีกทีละกันสำหรับการสอบจริง แต่ว่าสอบ pre-test ครูขอเป็นวันที่ วันจันทร์ที่ 7 นะคะ ตอน 9 โมงถึง 10 โมงเนาะ เดี๋ยวครูแจ้งอีกทีในไลน์ละกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอให้ได้4ทุกคนนะคะเด็กๆนะ ใครส่งงานครบสบายใจได้ 60 คะแนน บวกกับคะแนนสอบกลางภาคจำคะแนนได้กันไหม <laughs> แต่เดี๋ยวถ้าครูสรุปคะแนนเสร็จแล้วครูจะแจ้งคะแนนให้น่าจะได้ภายในวันจันทร์นะคะ น่าจะได้ภายในวันจันทร์เนาะ แล้วก็ เกรดคะแนนจริงๆน่าจะออกวันอังคารนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้มีข้อสงสัยอะไรไลน์มาถามส่วนตัวได้นะจ๊ะเด็กๆ โอเคสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ